คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 จนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันจันทร์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่าน มีความเข้มแข็ง นะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง มีความพร้อมในการที่จะออกไปเผชิญกับความยากลำบากต่างๆนะครับ ต่อให้เจองานยากแค่ไหน ก็พร้อมที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจและทำได้สำเร็จด้วยนะครับไพ่อวยพรให้คุณมีศักยภาพมากเพียงพอ และสัปดาห์นี้คุณคงต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับไพ่ก็เลยอวยพรให้นะครับ ก็ถ้าใครที่คิดจะออกรถใหม่หรืออะไรก็ขอให้ได้รถสมรรถนะที่ดีมากๆนะครับ เป็นรถที่มีคุณภาพเยี่ยมใช้ได้นานทนทาน แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีมากๆเลยนะครับ ขับรถไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ควบคุมยวดยานของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ มีความคล่องตัว สามารถควบคุมอะไรต่างๆ ได้ทุกๆสถานการณ์นะครับ แล้วก็อาจจะได้ไปต่างประเทศก็ได้นะครับไพ่อวยพรถ้าคุณกำลังอยากจะไปนะครับนะมีเกณฑ์เดินทางไกล แล้วก็ อาจจะได้ติดต่อกับคนต่างชาติก็ได้นะหรือบุคคลที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะครับ น่าจะนำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณนะครับ ถ้าในชีวิตคุณมีใครที่คุณรู้จักนะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นคนที่ทำอาชีพอยู่ในเครื่องแบบนะครับ ก็คนเหล่านี้อาจจะนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณก็ได้ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีนะฮะ